สวัสดีครับ น้องๆ คงจะอ่านหนังสือกันไปเยอะแล้วนะครับสำหรับเรื่อง aptitude test เนาะซึ่งหาอ่านได้เยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ตก็มีหรือว่าไปติวตามสถานที่ต่างๆ ก็ติวได้เยอะอยู่แล้วเนาะความรู้ทั่วไปพี่เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะเตรียมตัวกันไปเยอะแล้ว เดี๋ยวท้ายๆ พี่จะมาทวนให้แป๊บหนึ่งแล้วกัน บนเครื่องบินเนี่ยเวลาเขาจะเสิร์ฟอาหารเขาจะมี cart ถูกไหมจะเป็นรถดันรถเข็นอาหารมาอย่างนี้ ก็จะมีรถ drink ด้วยเขาเรียกว่า meal cart กับ drink cart สองแบบ drawer drawer คือที่ใส่ของเป็นกระบะกระบะใส่ของอย่างเงี้ยเราจะเอาไว้วางไว้บน cart ไว้ใส่อาหารใส่พวกเครื่องดื่ม ใส่ทุกอย่างหรือว่าจะเก็บขยะใส่แก้วก็ตามนะครับ large drawer ขนาด medium drawer แล้วก็จะเป็นขนาด small นะครับ drawer ก็จะมี 3 ไซส์แบบนี้ สวัสดีครับ พี่นิวสุดหล่อโอ้ยใครมาชมเนี่ย บนเครื่องก็จะมีเตาอบ เตาอบเขาเรียกว่าอะไร เตาอบเรียกว่า oven เขาจะเอาไว้อุ่นอาหารก็จะต้องมีพวกเหล็กๆ พวกนี้จะอยู่ในเตาอบอีกทีหนึ่งเพื่อเอาวางอาหารเป็นชั้นๆๆ ตรงนี้เขาเรียกว่า rack for oven hot cup เอาไว้ต้มน้ำร้อนนะฮะ ต้มน้ำร้อนบนเครื่องต้องใช้ hot cup เท่านั้น มีดก็เป็น knife เนาะส้อมก็เป็น stainless fork spoon ช้อน coffee spoon ก็มีนะครับ ช้อนกาแฟ long silver tray และ silver tray ถาดเสิร์ฟ ที่ใส่น้ำตาลเขาเรียกว่าอะไร เวลาจัดน้ำตาลกับจัดครีม จัดพวกเนี้ยเขาเรียกว่า sugar bowl นะ เอาไว้ใส่น้ำตาล ที่ใส่นมเรียกว่า stainless cream jug หรือว่า milk jug นั่นเอง jug นมเนาะหม้อชาหม้อกาแฟเรียกว่า coffee pot tea pot ที่คีบน้ำแข็งเรียกว่า ice tong ice tong นะครับ tong ก็จะมี 3 แบบ มี tong สำหรับคีบน้ำแข็ง tong คีบผ้า towel tong แล้วก็ bread tong นะครับครีมคีบขนมปังครีมคีบขนมปังจะยาวที่สุด อันนี้เอาไว้ใส่อาหารเป็นถ้วยบนเครื่องเขาเรียกว่า cocotte tray สำหรับเสิร์ฟอาหารเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็จะมีถาดใหญ่ large tray medium tray หรือว่าถาด two third แล้วก็ small tray ถาด one fourth นะครับ ถาดนี้ใน1 cart จะใส่ได้ 2 อัน ถาดนี้ใส่ได้ 3 อันใน1 cart แล้วก็ได้ 4 อันใน 1 แถว ใน 1 แถวนะ 1 แถวไม่ใช่ในทั้ง cart นะ กระบะน้ำแข็งเรียกว่า ice bucket แน่วันนี้มาพูดถึงเรื่อง technical term แล้วกันเนาะ อุปกรณ์บนเครื่องนะ ตะกร้าใส่ขนมปังนะครับ เรียกว่า rattan basket rattan basket นะครับ jug ใส่น้ำเรียกว่า water jugs water jugs ตรงนี้เรียกว่า side plate มันจะเป็นที่ใส่ขนมปังอยู่ข้างๆ main course แก้วชากาแฟเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม coffee cup หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่า melamine cup เป็นแก้วพลาสติกแบบนี้ กาแฟก็จะเป็นกระป๋องกาแฟแบบนี้เรียกว่า coffee tin ทิชชู่เช็ดปากจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เรียกว่า napkin ถ้าเป็นทิชชู่แผ่นใหญ่ๆ เอาไว้เช็ดกับพื้นเช็ดโต๊ะเช็ด galley เขาเรียกว่า kitchen roll นะครับ kitchen roll ของเล่นบนเครื่องมีอะไรมั่ง ตุ๊กตาเป่าลม ไพ่ไม่มีแล้ว ที่ปิดตาที่ปิดตาเรียกว่าอะไร slumber shade นะ ที่ปิดหูกันเสียงเข้าเรียกว่า ear plug นะครับ ear plug ตัวย่ออาหารพิเศษบนเครื่องมีอะไรบ้าง อ่ะซีฟู้ดอะไร ไหนลองพูดมาซิ SFML เก่งมาก แปลว่า seafood meal นะครับ Special meal เนี่ย ตัวย่อเขาจะคือ SPML นะฮะ Sierra Papa Mike Lima SPML Vegetarian Vegetarian อาหารมังสวิรัติเป็นพวกเจต่างๆ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นหลายแบบนะ Indian Vegetarian AVML BBML ย่อมาจาก Baby Meal นะแล้วก็ BL BLML Bravo Lima Mike Lima แปลว่า Blend Meal ก็เป็นอาหารที่สำหรับคนที่กินอาหารหนักไม่ได้หรือว่าสำหรับเด็กเนาะเป็นพวก low fiber diet นี่ recommend for คนที่มีปัญหาเรื่องอาหารเป็นพิษท้องเสียอะไรเงี้ยเขาก็ให้กิน blend meal อย่างนี้ CHML แปลว่า Child meal นะครับ ก็เป็นอาหารเด็ก DBML DBML คืออะไร Delta Bravo Mike Lima DBML นะครับ ก็คือ Diabetic Meal Diabetic Meal สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานไม่กินหวานอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นกิน Diabetic Meal นี่ FPML ย่อมาจาก Fruit Plate นะครับ ก็คือผลไม้นั่นเองสำหรับคนที่ไม่อยากกินของหนักกลางคืน ลดความอ้วนว่ากันไป Gluten Free Gluten Free ก็คือ GFML ใช่ไหม Golf Foxtrot Mike Lima GFML เป็น Gluten Free Diet Avoid Gluten which is found in wheat ก็จะเป็นพวกกิน wheat กินข้าวบาเล่ กินข้าวโอ๊ตพวกนี้จะไม่กินพวกไม่มีน้ำตาลไม่มีกลูเตนเนาะHindu HNML พูดไปแล้วนะครับ KSML Kilo Sierra Mike Lima เนาะ KSML ก็คือ Kosher Meal อันนี้เป็นอาหารจำพวกศาสนาพวกที่นับถือ Jewish ศาสนายิวเนาะเพราะว่าจะต้องใช้คนที่เป็นคนยิวเท่านั้นที่ทำอาหารแบบนี้ ถึงจะทานได้แล้วเขาจะซีลมาหมด ก่อนที่จะไปเสิร์ฟเขาเราต้องไป confirm กับเขาไปเสิร์ฟเขาแล้วก็ให้เขาทำพิธีของเขาท่องคาถาของเขาเปิดอาหารก่อนจะอุ่นให้เขาได้นะ เออ kosher meal มีความพิเศษเนาะ LCML Lima Charlie Mike Lima Low calorie Low calorie คืออะไร อาหารที่ไม่มีแคลอรี่เยอะ นั่นไง ถูกต้อง <laughs> ตรงตัว Low fat meal อ่ะ LFML Low fat meal ก็เป็นพวกอาหารลดคอเลสเตอรอลนะครับ ลดความอ้วนเนาะ diet ว่ากันไป LF ย่อมาจาก LF คือ low fat LS ล่ะ Lima Sierra LS LS ก็คือ low sodium นะครับ ก็เป็นพวกที่ no salt นะครับ ไม่ใส่เกลือพวกเนี้ยอาหารที่จืดๆ ไม่เค็ม ก็กินน้ำเปล่าไปเนาะ <laughs> ต่อไป MOML MOML คืออะไร Muslim meal นะครับ ก็อาหารสำหรับคนที่เป็นอิสลามก็จะต้องไม่มีเนื้อหมูเนาะ เป็นไก่ เออ ไม่มีเหล้าด้วยเขาบอก ไม่มีหมู ไม่มีเบคอน แฮม แอลกอฮอล์ไม่มีนะครับ แล้วก็จะต้อง cook แบบฮาลาล NLML ย่อมาจาก non lactose meal นะครับ พวกอาหารที่ไม่มีนมนะครับ ไม่มีแลคโตสไม่มี milk solid ไม่มีพวกที่มันเป็นนมนมอ่ะ non lactose เนาะ NLML RV RVML ย่อมาจาก Raw Vegetarian ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นผักสดเลยนะครับ ผักสดผักดิบนั่นเองเนาะ ถอนมาจากสวนเลยแล้วก็เคี้ยวกันตอนนั้นเลยนะ <laughs> ต่อไป VG ML Victor Golf Mike Lima นะ ก็จะเป็น Strict European Vegetarian Meal ก็จะไม่มีพวกเนื้อสัตว์ทุกๆอย่างเนาะ VG จะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับ VJ Victor Juliet Mike Lima ก็จะเป็นลับถือศาสนา Jain Meal นะครับอ่ะตอบสิ VJ เคร่งที่สุดเลยหรือเปล่าพี่ผิง VJ เขาบอกว่าไม่กินผักที่เป็นพวกหัวใต้ดิน พวกที่มันอยู่ใต้ดินน่ะ หัวหอมอะไรเงี้ยก็ไม่กิน VLML ย่อมาจาก Western Vegetarian Western Vegetarian นะครับ ก็จะไม่มีพวกไข่พวกชีส อันนี้ก็คือเป็น J ของแท้ VL อะไรอย่างนี้ VO VO เป็นอะไรข้าวผัด ไม่ใช่ข้าวผัด เขาบอกว่ายกตัวอย่างเป็นข้าวผัดเต้าหู้นะฮะ เป็นพวก Oriental Meal นะครับ Prepare by Chinese Style ก็แบบอารมณ์เหมือนจีนๆ VO เงี้ย ผัดหมี่จีนๆ พวกนี้ คำถามมีอยู่ว่าถามหน่อยสุนัขมีฟันทั้งหมดกี่ซี่ ใครตอบได้มั่ง หมามีฟันกี่ซี่ 42 แอนแน่ถือว่าถูก อ่านมาแล้วใช่ไหม รู้ได้ไงอ่ะ ไปง้างปากหมาดูเหรอจ๊ะ พี่นิวมีกี่ซี่แรงมาก การเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสคอตโอลิมปิก 2016 หรือตุ๊กตานำโชคของริโอเกม 2016 มีกี่ตัว ชื่ออะไรบ้าง ตอบ 1 ตัวสีเหลือง ลักษณะคล้ายแมวประจำถิ่นนะครับ เป็นชื่อวินิเชียส แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีเขียวฟ้าคล้ายๆ กับพืชพื้นเมืองนะ เรียกว่าทอม <laughs> สองตัวแมววินิเชียสกับทอมถูกต้อง อ่ะพี่ผิงถามน้ำดื่มบนเครื่องตอนนี้ใช้ยี่ห้ออะไรใครรู้มั่ง ออร่า อารอและอะไร เอื้องหลวงถูกต้อง นักมวยเอาไปเลย1คะแนน นุ่นวรนุชรับบทเป็นใครในละครเรื่องพิศวาสเฉลย ใครตอบถูกมั่งสโรชินี หรือคุณอุบลถูกต้องนะครับ คุณอุบล ลูกของกุ๊บกิ๊บกับบี้ KPN มีชื่อว่าอะไร เป่าเป่า เป่าเป่า เป่าเป้า เป่าเป่าอันไหน ต่อมาแฮชแท็กเสียงสูง มาจากดาราคนไหน นี่ตามกระแสหน่อย ปันปันใช่ไหมปันปัน นายกรัฐมนตรีคนที่ 76 ในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษนะและเป็นนายกคนที่2ของประเทศอังกฤษ มีชื่อว่าอะไร จงตอบเทเรซาเมย์ใช่ไหม เก่งมาก นักบินหญิงอินโดนีเซียตั้งเป้าเป็นกัปตันหญิงคนแรกของสายการบินใด สายการบินการูด้าเก่งมาก กรณีแอร์โฮสเตสของสายการบินอะไร ที่ถูกตบหน้าจนเป็นรอยแดงเนื่องจากไม่ช่วยยกกระเป๋าเซบูแปซิฟิกเกิดเหตุเครื่องบินสูญเสียการควบคุมระหว่างลงจอดนะทำให้เครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์จนพุ่งออกไปอยู่กลางถนนเกิดขึ้นที่ประเทศอะไร อิตาลี สายการบินใดต้องทำการจอดฉุกเฉิน หลังจากผู้โดยสารออสเตรเลียชกต่อยกันบนเครื่องเจสตานั่นเองนะครับเจสตาประเทศใดเป็นผู้ซ่อมกล่องดำบันทึกเสียงของนักบิน Flight Mike Sierra 804 MS 804 ให้กับสายการบินอียิปต์แอร์อ่ะตอบฝรั่งเศสจ้าสายการบินเอมิเรต ลงจอดฉุกเฉินหลังจากผู้โดยสารได้กลิ่นควันขณะร่อน กลางอากาศนะครับเป็นเที่ยวบินมาจากเอมิเรตไปประเทศอะไรอ่ะตอบมาเลนะครับที่เมืองมาเลที่ประเทศมาลดีฟนั่นเองประเทศจีนได้ทำการเปิดตัวสกายวอล์ก ทางเดินกระจกใสให้นักท่องเที่ยวได้เปิดใช้บริการริมหน้าผามังกรเลื้อยบนภูเขาเทียนเหมินซานนะฮะ ประเทศใดเป็นประเทศแรกที่แบนเกมโปเกมอนโก ด้วยเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอิหร่านนั่นเองกีฬาโอลิมปิก ฤดูร้อนครั้งที่32ประจำปีคศ2020จะจัดขึ้นที่ประเทศใดโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับทัพทีมอัญญรินดาราช่อง7สามารถคว้ารางวัลในการแข่งขันกีฬาประเภทใด ไอซ์สเกตเหรียญทองเหรียญแรกของทีมชาติไทยในกีฬาโอลิมปิก 2016 มาจากกีฬาประเภทใดยกน้ำหนักรุ่นไม่เกิน48กิโลกรัมนะครับชื่ออะไรแนนโสภิตาธนสารการแข่งขันโอลิมปิกรถถัง ประจำปี 2559 เปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วโดยมีรัสเซียเป็นเจ้าภาพใช้สถานที่ใดเป็นสนามแข่งชานกรุงมอสโกนะประเทศใดเป็นแชมป์ยูโร 2016 โปรตุเกสเหตุระเบิดชุมชนชาวต่างชาติในกรุงคาบูใครเป็นผู้ก่อเหตุเฉลย กลุ่มติดอาวุธตาลิบันนะฮะผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์คาร์บอมที่ประเทศซีเรียทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 44 รายคือใครไอซิส นั่นเองกลุ่มผู้เตรียมก่อเหตุโจมตีโอลิมปิกถูกจับกุมได้ที่ประเทศอะไรประเทศบราซิลนั่นเองนะครับเหตุลอบวางเพลิงในสถานีรถไฟฟ้าเป็นของประเทศใดฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศส CNX ย่อมาจากเชียงใหม่อ่ะในดอมดีกว่า CEI ย่อมาจากเชียงราย UBP อุบล ถ้า UTH นะอุดรนะ NAW ที่ไหนนราธิวาสประเทศอะไรอยู่ในกลุ่มสแกนดิเนเวียนบ้าง 1. นอร์เวย์ 2. สวีเดนและ 3. เดนมาร์กแล้วเมืองหลวงของนิวซีแลนด์ล่ะวิลลิงตันนะฮะวิลลิงตันเมืองหลวงของพม่าเนปิดอร์นะฮะประเทศปากีสถานมีเมืองอะไรบ้างกาลาจีลาฮอร์อิสลามบัดเก่งมากนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเวียดนามคือใครเหวียนซวนฟุก <laughs> เหวียนซวนฟุกนะครับอย่างงงกองทัพเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธจากจังหวัดใดเข้าสู่น่านน้ำของประเทศญี่ปุ่นเซาฮวางแฮ เซาฮวางแฮ ภาษาเกาหลีนะ รถบรรทุกสีขาวแล่นด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้าใส่ฝูงชนบนถนนด้วยระยะทางยาวกว่า 2 กิโลเมตร ก่อนตำรวจจะถึงจุดเกิดเหตุและวิสามัญคนขับนั้น เกิดขึ้นที่ ประเทศอะไร เป็นวันอะไร ฝรั่งเศสนะครับ เป็นวันชาติฝรั่งเศสนั่นเอง กรรมการท่านใหม่ของรายการ Thailand Got Talent ซีซั่น6 คือใคร แคทริยา แม็กอินทอชนะครับ เจ๊แหม่มนั่นเอง ผู้คว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2016 คือใคร ตำแหน่ง Miss Universe Thailand ก็คือน้ำตาลชลิตา การสอบครั้งนี้ถามว่ายากไหม ตอบได้เลยว่าก็ไม่ยาก ถ้าเราเตรียมพร้อม แข่งกับเวลาแข่งกับตัวเอง แล้วก็ไม่ทุจริตแค่นั้นเอง